สวัสดีครับผมเซ็ธ - เศรษฐพงศ์ ผดุงพิสุทธิ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทจีโนซิสจำกัดเราเป็นบริษัทให้คำปรึกษาด้านการวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจการเงินแล้วก็ระบบแฟรนไชส์ครับ เราทำธุรกิจนี้เราให้คำปรึกษาด้านการบริหารการจัดการตั้งแต่วางแผนธุรกิจแล้วก็ดูเรื่องของศึกษาความเป็นไปได้ของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของแฟรนไชส์เองทั้งขยายในประเทศไทยแล้วก็ขยายสาขาไปต่างประเทศครับ ต้องอธิบายความหมายของ จีโนซิส ก่อน จีโนซิส เนี่ยแปลว่าความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะแนะนำผู้อื่นได้เนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการที่เรามีประสบการณ์จริงๆเราได้ผ่านงานทั้งของลูกค้าเราเองงานของเราเองเราก็เลยจะสามารถที่จะให้คำแนะนำกับคนอื่นๆได้ มีแบรนด์แฟรนไชส์จากต่างประเทศแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ไก่ทอดยี่ห้อหนึ่งผมเป็นตัวแทนแบรนด์นั้นนะครับเดินเข้าไปเสนอเพื่อจะขายแฟรนไชส์ master franchise ให้กับปั๊มน้ำมันแห่งนั้นก็รู้สึกว่า success ในตรงนั้นเหมือนกันซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่เราภูมิใจ เรารับฟังแล้วก็พูดคุยกับผู้ประกอบการทุกรายนะครับแล้วก็มานั่งคุยกันว่าจุดประสงค์และเป้าหมายของผู้ประกอบการแต่ละคนเนี่ยคืออะไรบ้างเราสามารถที่จะพาเขาไปถึงจุดไหนได้บ้าง เราจะมาวิเคราะห์เรื่องของปัญหาทั้งหมดเรามาปรับตัว business model ของเขามาใหม่จุดประกายให้เขาเห็นก่อนว่าทางที่เขาไปทางที่เขาต้องการจะเป็นเนี่ยสุดๆแล้วเนี่ย เขาอยากจะเป็นอะไรธุรกิจเขาคืออะไร ยากขึ้นฮะ แต่ไงก็ตามใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นเพราะเดิมเนี่ยมันต้องนัดเวลาเพื่อจะต้องประชุมเป็นช่วงๆเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้เราติดต่อกันผ่านทุกช่องทางที่เป็นการสื่อสารทางออนไลน์ได้เนี่ยสะดวกเพิ่มมากขึ้น เมื่อปีที่แล้วก็มีการช่วยให้ผู้ประกอบการลูกค้าเราเนี่ยเข้าสู่ Cloud Kitchen ในเครือหนึ่งนะครับก็เอานำแบรนด์ต่างๆเขาก็ได้รายได้ในฝั่งหนึ่งซึ่ง Cloud Kitchen เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเนาะว่าบางทีเปิดขึ้นมาให้คนมาเช่าพื้นที่แต่ของผมเนี่ยก็ทำเหมือนลักษณะว่าแบรนด์นั้นขายสิทธิ์แฟรนไชส์ให้กับเจ้าของ Cloud Kitchen นั้นดังนั้นเนี่ยเจ้าของแบรนด์หลายๆอันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาบริหารเองได้สอนสูตรแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์แบ่งช่วยแบบนั้นได้เหมือนกัน คุณต้องมีอาหารที่สามารถจะ delivery ได้สามารถ take away ได้ grab and go ได้ แล้วก็มีถ้าหากคุณทำด้านนี้ได้เนี่ยคุณค่อยตัดสินใจว่าคุณจะขยับตัวเองไปสู่ step ของการที่มีร้านหรือขยายเป็นรูปแบบสาขาอื่นๆได้ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานอยู่บนคลาวด์เป็นส่วนใหญ่แล้ว เราสามารถที่จะดูข้อมูลของลูกค้าที่มียอดขายรายได้ต่างๆ ผ่านระบบคลาวด์ของลูกค้าโดยเจาะเข้าไปแล้วก็วิเคราะห์ให้ ผมมีเรื่องของการทำ SOP หรือ Standard Operation Procedure ซึ่งเป็นเรื่องของปฏิบัติงานของร้านอาหารเนี่ย บนออนไลน์เลย ที่สามารถจะควบคุมการทำงานต่างๆ ลูกค้าสามารถจะปรับเข้ามาดูข้อมูลเหล่านี้ได้ เราก็มองถึงเรื่องของการนำ AI เข้ามาร่วมงานด้วย อยากรู้จัก จีโนซิส แล้วก็อยากให้ จีโนซิส ช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ จะเป็นธุรกิจอาหารหรือว่าไม่ใช่ธุรกิจอาหารเนี่ย ผมยินดีที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ เราคุยกันเรื่องของการพัฒนาธุรกิจเพื่อขยายและเติบโตได้อย่างยั่งยืน นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ ความที่เรามองเห็นเรื่องของความรับผิดชอบของงานที่ทำอยู่เนี่ย ผมจึงใกล้ชิดผู้ประกอบการเสมอๆ แม้ว่าเราให้คำปรึกษาและจบงานไปแล้ว แต่ผมก็ยังมีพูดคุยและส่งข่าวสารข้อมูลต่างๆให้พัฒนาตลอดเวลา สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่เป็นเว็บไซต์นะครับ www.gnosidadvisory.com หรือไม่ก็มาที่ LINE ของบริษัทก็ได้นะครับ สามารถที่จะติดต่อได้ที่ LINE ID ฮะ Gnosis Advisory นะครับ Instagram ก็ Gnosis Advisory เหมือนกันนะครับ ติดต่อได้ ถ้าอยากจะเบอร์โทรศัพท์โทรโดยตรงมาที่เบอร์ของบริษัทนะครับ 096 979 6451 ครับ ติดต่อมาได้เลยครับ